เจปิ่นลงรูปพร้อมหน้าลูกๆ คนแห่โฟกัสเสื้อเจ้าสมุทรบ่งบอกสัมพันธ์ในครอบครัว เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้กันดีอย่างแน่นอนสำหรับเจเจตรินวัฒนศิลป์ เขาเป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงมีผลงานเพลงแนวแรปยุคแรกของประเทศไทยและ นักกีฬาเจ็ตสกี และยังทำงานอีกหลายอย่างเช่นพิธีกรโทรทัศน์และเป็นเจ้าของบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์อีกด้วยและตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดสำหรับหนุ่มเจเจตรินที่โดนโยงข่าวลือ เป็นคู่ในข่าวซุบซิบดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้ว แถมฝ่ายชายเปิดตัวแฟนใหม่อีกด้วย ด้านภรรยาโพสต์เศร้ารัวๆทำคนยิ่งโยงว่าเป็นคู่นี้ไปกันยกใหญ่ ปิ่นได้แชร์โมเมนต์ที่ลูกๆทั้งสามคนนำพวงมาลัยมากราบขอพรแม่ในวันสงกรานต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดเกตมณีพร้อมแคปชั่นระบุว่าความสุขง่ายๆแค่นี้แหละ หม่อมม้าบอยปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่พบเจอแต่สิ่งดีๆ ด้านเจได้โพสต์ภาพตนเองร่วมเฟรมกับลูกชายทั้งสามคนในวันสงกรานต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเจเจตริน พร้อมข้อความระบุว่าภูมิใจในตัวลูกทุกคนจงก้าวเดินต่อไปในแนวของตนเองเจเจตริน แต่มีสิ่งที่ทำเอาหลายคนจับสังเกตคือเสื้อยืดและหมวกของน้องเจ้าสมุทรเหมือนกันเป๊ะทั้งในรูปที่ถ่ายกับแม่ปิ่นและรูปที่ถ่ายกับพ่อเจ